โอ้
มันจะได้ไม่เสียเปรียบ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจ Facebook ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวอีสองครับ
นะครับเรียนเชิญ นางรำเราทุกขบวนเลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้จะพามาดูเอ่อเทศกาลเอ่อวันแซนโนนตาลครับ
ไปประจำที่ของตัวเอง ได้เวลาปล่อยขบวน
ตอนนี้ขบวนก็เตรียม
นะครับ ขออำนาจ
เอ่อเตรียมตัวที่จะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณเทวดาฟ้าดินพระภูมิเจ้าที่
แห่แล้วครับตอนนี้ เป็นงานประเพณีวันแซนโนนตาลครับ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อที่อยู่ทางต้น
โอ้ดูอ่ะ
ที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะครับช่วยปกปักรักษาดูแล
อ๋อนี่
นะลูกหลานขอ
ถ้าพูดได้ก็เป็นอ่า
ปีนี้ไม่ได้เปิดที่นี่
มหกรรม
ก็ไปทำการเปิดที่วัดนะ
ไอ้เนี่ยนะ ประกวดเครื่องเสียงรถแห่เลยเนี่ย
ที่ทานุภาพได้
มาดูเดี๋ยวมาดูเจ้านี้ครับ
คุ้มครองให้นะขบวนสืบสานประเพณีวันองค์กรชุมชนทุกขบวน
โอ้ สุดจัดจริงๆพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะ
ปลอดภัยนะครับทั้งไปและกลับแม้แต่รถเครื่องเสียงยังมีอุปสรรคในการ
โอ้ ได้ละเบอร์อาจารย์ เบอร์เลยน้อง
นะต้อง
อู้
ใช้อำนาจ
ลุจินาบ โอ้นางรำสวัสดีครับ
ที่มองไม่เห็น
อันนี้ทีมไหนนี่
รถขบวน
สโน อ๋อ สู้กี่บ้านวะนี่
นะขบวนที่
โอ้มีทั้งส้มเขียวเหลืองเอ้า
สอง
ก็มันจะเลย
ขบวน
โอ้มือ
ที่
อ๋อสาวๆ ไม่ร้อนนี่
ขบวนที่สี่
บาดาเต้คลายนู่
แถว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 
อ๋อนักเรียนแถว
จำได้ไหมแถวแถวไหนแถวไหน
ทีมนี้ว่าน่าจะลุยเกียร์เนาะ นี่รถแห่นี่นะ เดี๋ยวไปดูเอ่อทีมตรงนู้น โอ้มือรถแห่นี่ โอ้สเบิร์มเลย นี่นี่นี่มาดูคันนี้ โอ้ไหนเอ้ย อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านน้องลิงครับ ป้า อันนี้เตรียมครับ โอ้ ไม่ธรรมดาเท่าเลยนี่
สิบองศาได้เลย
มีจีนาบนี่
สามร้อยสิบองศา
โอ้ดูนางรำ
สามารถพูดได้เลยวันนี้เรามี ช่องหลายช่องมานะไม่ว่าจะเป็นช่อง
โอ้
ยูทูบ จากเจดีย์อนันโต
โอ้ตาไปด้วย
ช่องชุมชนชาแนล
โอ้ทีมนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะนี่
มา
อันนี้ทีมอะไรนี่
นะครับเมื่อวาน
วันสโนอีก
มาทางช่องทีวีอนันโต
โอ้วันสโนไม่ได้
นะ
เออล่อเตอ
นะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ พี่น้องเรา
เอายิ้มหน่อย
ที่
หนึ่งสองสาม
ชุมชนนะทั้งแปดชุมชนวันนี้นะครับ
อ่าโอเค
เอาป้ายไว้ข้างหน้าเสร็จแล้วก็นางรำยืนครับนางรำยืน
โอ้สีฟ้าก็มีเอ้า โอ้เจริญเลย <laughs> มีหลายสีพี่น้อง
นางรำยืนนะครับ
รถคนกล้วยมีโอ้
นางรำยืนนะครับเอารถรถเครื่องเสียงของต้น้กล้วยไปอยู่ทางไหนนี่
โอ อลังการเลย
รถเครื่องเสียงต้นกล้วยอยู่ไหน
เฮ้ยมาดูทีมสีเหลืองครับพี่น้อง
เอาไปตั้งเครื่องเสียงรอเลยครับต้นกล้วยตั้งเครื่องเสียงร
ทีมเหลือง
นะตั้งเรื่องรอ
อ๋อนี่ทีมมวยนี่
นะครับเมื่อวานให้สัมภาษณ์ทางช่องเจดีอนาโกน
มวยราชบ่ โอ้
นะครับในเรื่องของงานประจำปีนี้
เจริญทีมเลยสวัสดีครับ <laughs> มงกี่พ้องเลย
มี
โอ้
กัน นะเพราะฉะนั้นตามที่นั่งนี้ขบวนแรก
นี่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 โอ้ทีมนี้รอจัง
แรกบ้านโคกกล้วยชุมชนโคกกล้วยหมู่ที่แปด
นี่นี่ทีมนี้
ขบวนที่สอง ชุมชนตำบลกันทรารม
ทีมเรืองครับพี่น้อง
นะครับนำโดยท่านกำนัน
โอ้
กลางผู้
รถแห่ก็มาเอา
แล้วก็
อาจารย์ยินเลย
นะครับเพราะฉะนั้นก็
อันนี้เสด็จคนบ่อยบ่นี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะคืนนะ คืนเรา
โอ้โทรถแห่
นางรำทุกขบวนจะรำอยู่สองจุด
มีหลายขบวนครับปีนี้โอ้
นะหยุดรำสองจุดจุดแรก
อลังการมากเลย มือใหญ่
ออกจากนี้ไปตรงโค้งสี่แยก
จะมือแต่ใหญ่ก็เขียวแล้วกี่เลย
นะครับทุกขบวนหยุด
โอ้ระวุ่นระเวียเลย
หยุดรำให้พี่น้องผู้ชม
โอ้
การรำ
อันนี้รถแห่จากทางไหนนี่
แล้วแต่
เอาเจริญเศร้าเจริญเศร้าศรีสะเกษบ่
แล้วก็
<laughs> เลื่อนะเลื่อ
เอกไปเป็น
เลื่อ
อ๋อหรือโอ้
อยากฟังเสียงดูนะ
พ่อแต่ฟังอะนะ
โน่ สู้กี่บ้านนะ
สองนะหยุดรำอีก
โอ้
หยุดรำอีก
มีหลายเจ้าพี่น้องเอ้า
หยุดรำ นะครับ
มีรถแห่อยู่ประมาณเกือบเอ่อสี่ห้าคัน
เดินเข้าวัดไป จะเข้าทางทิศตะวันตกตรงไปทางทิศตะวันออก
นี่ดูดู เดี๋ยวมาดูนางรำนี่เนอะ
กำแพงอุโบสถ
อุลุยจีนาบนี่
แล้วก็เอากระเทือน
อ่าอันนี้ทีมคันอ่า
นะครับนางรำเราก็ แยกไปทานอาหารนะแยกไปทานอาหาร นะครับแยกไปทานอาหารนะครับ
อันนี้รถแห่ทีมอะไรนะ
ประชาสัมพันธ์ให้กับนางรำทุกขบวนทุกชุมชน
<laughs> โอ้
ได้รับทราบนะครับได้รับทราบ
โอ้ปั่นแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ปั่นไฟแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้บันทึกภาพ้
โอ เจอลูกพี่จะได้สวัสดีครับ
ปีหน้าจะต้องหากิจกรรมลงในสนามหลวงเพราะว่าสนามกว้าง เรา
เอ่อไอ้
สวยงาม
ตู้
นะอยากได้ภาพที่สวยงามนะครับเพราะ
ดอกอ่าดอกสิบแปด
นะครับขออนุญาตเข้าร่วมก่อนพรรษาผมเรื่องนางรำนะครับเพราะว่าผมเองเป็นคน
นี่คุมพลังเขานี่
ที่สอง
นี่คุมพลัง
กันอารมณ์อย่างสองนะป้ายกันอารมณ์บ้านการเอามาให้เขาหน่อย
คุมพลังเออชนะ
นะป้ายกันอารมณ์
เออนางรำเตรียมแล้วพี่น้อง
ป้าย นะที่สอง
อันนี้ทีมสีฟ้าบ้านสบายโซ
กล้วย นะมา
โอ้สีฟ้านี่ไม่ธรรมดาสวัสดีครับยาย
ด้านหน้า
เย้สู้อันวะนี่
นะชุมชน
กระเดาสิ
กันทรารม
อืม
รถรถ
<laughs> มือใหญ่
เอาเอาป้ายมาก็ได้เลยเอาป้ายมา
โอ้ สีฟ้านี่ไม่ธรรมดาซะหน่อย
ขบวนการทารมนี่ ม
โอ้
ี
นี่ เอฟ ซี
นะสอง
เอฟ ซี กระมวลกี่ทิศนี่นี่
โคกขมิ้นอยู่ขบวนที่
นี่
สี่นะขบวนที่สี่
อันนี้สีฟ้านี่หัวหน้าเขานี่
ที่สี่นะครับ
หัวหน้าจืดเลย
ขบวนที่สี่ นะครับม
อยู่อย่าดมทุกบองีเนอร์ติดกระขยอล
ขบวนแรกโคกกล้วยขบวนที่สองกันทารม
มีกันทารมด้วยนะ
นะขบวนที่สามโคกกลางขบวนที่สี่โคกกล้วยขบวนที่สี่โคกขมิ้น
นากันทารมด้วยกันนะ
นะขบวนที่ห้าบ้านสโหนขบวนที่หก
โอ้เจริญขบวนเลยฮะ มีหลายขบวนเนาะ
โชคดีโชคกราดขบวนที่เจ็ดสวัสดิ์สอ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้
นะคือว่า สดอนเป็นเตนนะวะ
เดี๋ยวไปดูทีมนี้ก่อน โอ้
รถแห่เตรียมตั้งด้านหลังได้เลยนะฮะ
เจริญทีมเลย อ๋อนี่ทีมมวยนี่ ทีมอะไร อันนี้นี่งานมาเรียมฮะ
นางรำนางรำมามาข้างหน้าหน่อยได้ไหมนางรำไม่เป็นไรเอา
นี่งานมารำแล้ว
ครบหรือยังครับนี่ครบหรือยัง
อ๋อมีหลายทีมพี่น้อง เตรียมแล้วทีนี้
ได้เวลานะ
ได้เวลาที่จะออกแล้ว
เก้านาฬิกา ห้าสิบสองนาทีพอดีพอดี เราจะเริ่มปล่อยขบวนแรกนะครับก็คือขบวนโคกกล้วยนำทีมโดยผู้ใหญ่ศักดิ์นภูลรำ นะครับโอ้ โอ้โอ้ โอ้
ว้าวตากล้องเจริญเลย ยูทูบเบอร์มาเยอะ โอ้ร้อนวันนี้ร้อน
อ้าว โซโล่นะครับรถเครื่องเสียงอ้าวเจิญโคกกล้วย